เบรนแดน ร็อดเจอร์กุนซือของเลสเตอร์ซิตี้ชี้สาเหตุหลักที่ทำให้ทีมพ่ายฟูแล่มคาบ้าน1-2 เมื่อคืนวันจันทร์ พร้อมยกคู่แข่งสมควรแล้วกับการเป็นผู้ชนะ เบรนแดน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้เผย ฟอร์มการเล่นอันย่ำแย่ในช่วงครึ่งแรก ถือเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้เลสเตอร์เปิด King Power Stadium พลิกล็อกแพ้ฟูแล่ม1-2 ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันจันทร์ที่ 30 ที่ผ่านมา ทีมเยือนทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในครึ่งแรกโดยได้ 2 ประตูในนาทีที่ 30 และ 38 จากอเดโมล่า ลุกแมนและอีวาน คาวาเลโซจากจุดโทษ ซึ่งแม้ในช่วงครึ่งหลังเลสเตอร์จะตีไข่แตกได้ในนาทีที่ 86 จากฮาเวียร์ บาร์นแต่ก็ทำได้แค่นั้น จบเกมเลสเตอร์พังคาบ้านทำให้พวกเขาแพ้รวดในเกมลีก 2 นัดหลังสุด ช่วงครึ่งแรกมันเป็นอะไรที่น่าผิดหวังมาก เราทำกันได้ไม่ดี และมีข้อผิดพลาดในเกมรับหลายครั้ง ซึ่งถ้าคุณหยิบโอกาสยื่นให้กับคู่แข่งแบบนี้มันก็จะกลายเป็นงานยากมากๆทันที ครึ่งหลังเราดีขึ้นมาหน่อย แต่ก็ยังสร้างสรรค์เกมได้ไม่มากพอ ฟูแล่มสมควรแล้วที่จะเป็นฝ่ายชนะ พวกเขาลงโทษเราได้ ส่วนเราเองก็ไม่ดีพอที่จะโค่นพวกเขา เราเป็นทีมคนหนุ่ม บางเกมเล่นดี บางเกมก็เล่นแย่ อย่างในเกมวันนี้ถือเป็นการแสดงให้เห็นเลยว่า ทีมที่เต็มไปด้วยเด็กๆแบบนี้ยังต้องปรับปรุงอีกเยอะ ปัจจุบันเลสเตอร์รั้งอันดับ 4 ในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก โดยยังคงมี 18 แต้มเท่าเดิมจากการลงแข่งขัน 10 นัด ตามหลังท็อตแนมฮอสเปอร์และลิเวอร์พูล 2 ทีมหัวตาราง 3 คะแนน เจมส์ แมดดิสันกองกลางของเลสเตอร์ซิตี้ยอมรับทีมขาดคุณภาพไปเล็กน้อยในเกมพ่ายคาบ้านต่อฟูแล่ม 1-2 เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา เลสเตอร์พลาดโอกาสขึ้นนำไปจ่าฝูงร่วมกับสเปอร์และลิเวอร์พูลอย่างน่าเสียดายเมื่อโดนฟูแล่มบุกมาเชือด 2-1 ในเกมพรีเมียร์ลีก แมดดิสันกล่าวว่า เราขาดคุณภาพกันเล็กน้อย ฟูแล่มเสียบอลให้เราหลายครั้ง แต่เราก็พบกับความยากลำบากในการสร้างโอกาส พวกเขาได้ประตูจากจังหวะโต้กลับและจุดโทษ มันทำให้เราต้องทำงานให้หนัก เราเล่นระบบเดียวกับที่พวกเขาเล่นในคืนนี้ เวลาที่ออกไปเยือนแมนซิตี้และอาร์เซนอล นั่นคือยืนหยัดรับมือกับแรงกดดัน และโต้กลับด้วยผู้เล่นที่มีความเร็ว และปล่อยพื้นที่ว่างมากไปและกลายเป็นความเสี่ยง แต่เราต้องจัดการกับสถานการณ์ให้ดีกว่านี้ ตัดเกรดแข้งเลสเตอร์พังคาถิ่นโดนฟูแล่มบุกเชือด 2-1 พ่าย 2 นัดติด แคสเปอร์ ชไมเคิล วันนี้ออกแรงช่วยเซฟได้หลายจังหวะ แต่ก็เสียไปถึง 2 ประตู ด้านการออกมาตัดบอลถือว่าทำได้ดีตามมาตรฐาน 5.5 คะแนน เวสลีย์ โฟฟาน่า ทำหน้าที่ในแดนหลังไม่ดีเท่าที่ควร เพราะสปีดช้ากว่าแนวรุกคู่แข่ง มีหลุดให้เห็น โดยเฉพาะในช่วงท้าย เกือบเสียบอล บริเวณหน้าปากประตูของฝั่งตัวเอง แต่ก็พอมีโอกาสได้ซัดซ้ำ แต่บอลโด่งเช็ดคานออกหลังออกไปอย่างน่าเสียดาย 5.5 คะแนน จอห์นนี่ อีแวน การคุมเกมรับหลวมไปเยอะ มีหลุดกลับมาสู่ตำแหน่งไม่ทัน สกัดบอลได้ไม่เฉียบขาด จ่ายบอลไม่แม่นยำ รวมถึงเรื่องการตามประกบคู่แข่ง วันนี้เป็นกองหลังอีกคนที่ทำผลงานได้ต่ำกว่ามาตรฐาน 5 คะแนน คริสเตียนฟุก เป็นนักเตะที่มีส่วนร่วมกับเกมมากพอสมควร การสกัดบอลทำได้ดีในระดับหนึ่ง แต่การจ่ายบอลผิดพลาดบ่อย แถมไปทำฟาวล์ในกรอบ จนทำให้ทีมเสียจุดโทษและเสียประตูที่ 2 5.5 คะแนน เจมส์จัสติน วันนี้เรียกฟาวล์ได้หลายครั้ง เข้าตัดบอลได้ดีมีหลุดน้อย คุมเกมรับได้อย่างเหนียวแน่น แต่เกมรุกแทบทำอะไรไม่ได้ เนื่องจากโดนตามประกบตลอดเวลา 6 คะแนน ยูริเตเลมอง ช่วยประสานงานในแดนหน้าได้ดี พยายามตามขึ้นไปช่วยเกมรุก แถมยังลงมาตัดเกมสวยๆได้หลายจังหวะ มีส่วนช่วยในประตูตีไข่แตกช่วงท้ายเกม 6 คะแนน นำปลิตเมนดี้ วันนี้เสียบอลง่าย เชื่อมเกมตรงกลางได้น้อย ต้องเทมาช่วยเกมรับมากกว่า แต่ก็พอมีความเร็วที่จะลากเลื้อยล็อกหลบคู่แข่งสวยๆหลายจังหวะเช่นกัน ภาพรวมยังทำได้ไม่ดีพอ 6 คะแนน ลุคโทมัส มีหลุดให้เห็นอยู่หลายครั้ง จังหวะเติมเกมรุกริมเส้นทำได้น้อยมากในวันนี้จนโดนเปลี่ยนตัวออกไปในช่วงพักครึ่ง 5 คะแนน เดนิส ปลาด วันนี้เล่นไม่ออกเท่าไหร่ เงียบหายไปจากเกม ไม่ค่อยมีจังหวะได้กดดันคู่แข่ง เกมรุกติดๆขัดๆ และโดนเปลี่ยนตัวออกในช่วงพักครึ่ง 5 คะแนน เจมส์แมดดิสันเป็นตัวคอยสอดไปเชื่อมเกม ต่อบอลให้เพื่อนเล่นง่ายขึ้น แต่การเปิดบอลไม่แม่นเท่าที่ควร ลูกตั้งเตะแทบไม่ได้ลุ้น แต่ก็ไม่ได้ทีมเสียหายอะไรมากนัก 6 คะแนน เจมี่วาร์ดี้ ใช้ความเร็วในการฉกบอลจากคู่แข่งได้ดี ต่อบอลทำชิ่งกดดันแนวรับเจ้าถิ่นปั่นป่วนได้บ้างเล็กน้อย มีส่วนช่วยลูกยิงของฮาเวบานแต่จังหวะซัดประตูจบด้วยตัวเองยังไม่เฉียบคมพอสำหรับเกมนี้ 6 คะแนน ตัวสำรองฮาวิบานลงสนามแทนที่เดนิส ปลัต ลงมาก็ทำให้เกมมีสีสันมากขึ้น เปิดเกมรุกกดดันคู่แข่งได้หลายจังหวะ แถมเป็นคนยิงประตูให้ทีมได้ด้วย แต่ก็ไม่มากพอที่จะเก็บชัยชนะ 6.5 คะแนน เจนกิสอุนเด ลงสนามแทนที่ลุคโทมัส ลงมาวางบอลสวยๆให้เห็น และหาช่องพยายามเข้าทำประตู ได้ลองซัดไกลแต่ก็เจาะไม่เข้า 6 คะแนน เคลิซี่ อิเฮียนาโช ลงสนามแทนนอมบาลินเมนดี้ ไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่ ลงมาแค่ช่วยประคองเกมเท่านั้น 5 คะแนน VAR ทำงานอีกแล้ว หลังมอบจุดโทษให้กับฟูแล่ม ก่อนที่เจ้าสัวน้อยจะบุกมาตบเลสเตอร์ซิตี้คาบ้าน 2-1 ส่งผลให้เลสเตอร์แพ้ 2 นัดติด อยู่ในอันดับ 4 เหมือนเดิม ส่วนลูกทีมของสกอตต์พาร์เกอร์ซิลชัยนัดที่ 2 ของฤดูกาลพร้อมหนีโซนตกชั้นขึ้นไปรั้งอันดับ 17 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมา ณ สนาม King Power Stadium เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 10 เลสเตอร์เปิดบ้านรับมือกับฟูแล่มทีมอันดับ 19 ซึ่งล่าสุดบุกไปพ่ายลิเวอร์พูล0-3 และเจ้าสัวน้อยพ่ายคาบ้านให้กับเอเวอร์ตัน2-3 นาทีที่ 15 ฟูแล่มมาได้ลุ้นฟรีคิกกว่า 25 หลา อเดโมล่าลุกแมนโดนนอมบาลิตเมนดี้เสียบหน้ากรอบเขตโทษ ก่อนลุกแมนจะลุกมาปั่นฟรีคิกข้ามกำแพงเหินโด่งไปไกล นาทีที่ 17 เจมส์จัสตินพาบอลตะลุยไปถึงเขตโทษแต่โดนแฮร์ริสันรีดเสียบอย่างน่าเกลียดจนโดนใบเหลืองก่อนแมดดิสันจะปั่นฟรีคิกไม่ถึง 20 หลาไปติดกำแพงบอลมาเข้าทางยูริเตเลมองวอลเล่ด้วยซ้ายบอลพุ่งไปชนเสา ก่อนมาเข้าทางเวสลีย์โฟฟาน่ายืนโล่งๆไม่ล้ำหน้าแต่เจ้าตัวตามซ้ำชนคานออกหลังไปอย่างน่าเสียดาย นาทีที่ 27 ทัพจิ้งจอกเกือบได้ลุ้นขึ้นนำอีกครั้งเดนิสปราต หลุดไปคอสบอลมาเสาแรกให้เจมี่วาร์ดี้วิ่งมาไขว้ยิงแต่ไปติดเซฟของผู้รักษาประตูก่อนเจ้าตัวจะตามตะครุบรับไว้ได้อีก นาทีถัดมาฟูแล่มสวนกลับอย่างรวดเร็วและเกือบเล่นงานเจ้าถิ่นอีวานกาวาเลโลไหลออกซ้ายให้กับแอนโทนีโรบินสันวิ่งมายิงด้วยเท้าขวาไม่ถนัดบอลเลยเบาไปเข้ามือแคสเปอร์ชไมเคิล นาทีที่ 30 กลายเป็นเจ้าสัวน้อยที่ชิงขึ้นนำเจ้าถิ่น 1-0 จนได้จากบอลโต้กลับเร็วซอมโบอองกิสตาพาบอลขึ้นมาก่อนแทงบอลทะลุช่องให้กับอเดโมล่าลุกแมนหลุดกับดักล้ำหน้าไปซัดผ่านตัวแคสเปอร์ชไมเคิลเข้าไป นาทีที่ 35 บ๊อบบี้รีดกระชากบอลเข้าเขตโทษก่อนปะทะกับคริสเตียนฟุกล้มลงไป ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรแต่นาทีถัดมาไซมอนฮูเปอร์ได้รับสัญญาณจาก VAR ถึงความเป็นไปได้ที่ทีมเยือนจะได้จุดโทษซึ่งผู้ตัดสินวิ่งไปดูที่จอข้างสนามก่อนจะตัดสินใจกลับมาเป่าจุดโทษให้กับฟูแล่มหลังภาพช้าชี้ว่าเข่าขวาของคริสเตียนฟุกไปกระแทกใส่ตัวของบ๊อบบี้รีดจนล้มลงไปจริงและเป็นอีวานกาวาเลโลที่รับหน้าที่ยิงจุดโทษเข้าไปไม่พลาด ส่งผลให้ฟูแล่มบุกมานำเจ้าถิ่น 2-0 ในนาทีที่ 37 เกมรุกของเจ้าบ้านช็อตไปดื้อๆและกลายเป็นฟูแล่มที่บุกเข้าใส่มากกว่านาทีที่ 42 เกือบได้ลุ้นเม็ด 3 หลังอีวานกาวาเลโลที่ฉีกมาเสาไกลซัดมุมแคบจนชไมเคิลจะต้องปัดข้ามคาน อีกนาทีถัดมาเจ้าบ้านมีลุ้นตีไข่แตกจากจังหวะยิงไกลของเจมส์แมดดิสันแต่บอลยังเหินหลุดกรอบออกไปอีก จบครึ่งแรกเลสเตอร์ตามหลังฟูแล่มอยู่ 0-2 ครึ่งหลังร็อดเจอร์เปลี่ยนตัวรวดเดียว 2 คนส่งฮาวิบานกับเซกิสอุนแดลงไปเล่นแทนเดนิสปลัตและลุคโทมัส นาทีที่ 68 เซกิสอุนแดโยกหลอกก่อนตัดเข้าซ้ายแล้วปั่นนอกกรอบแต่บอลเบาไป และไปเข้ามืออันฟองอเลโอล่ารับเอาไว้ได้ไม่พลาด 2 นาทีถัดมาเจ้าบ้านเล่นบอลเสี่ยงต่อบอลกันหน้าประตูก่อนพลาดโดนฟูแล่มบีบเร็วและบอลจะมาอยู่ที่รูเบนลอฟตันชีกซัดไปฉลับแข้งกองหลังเจ้าถิ่นออกหลังไป ลูกทีมของสกอตต์ ปอร์เกอร์ยังเล่นได้อย่างมั่นใจ นาทีที่ 75 เกือบได้ลุ้นเม็ดที่ 3 แอนโทนี โรบินสันหลุดไปถึงเส้นหลังแล้วหักมาให้อเดโมล่า ลุกแมนซัดมุมแคบ ไปติดเซฟของแคสเปอร์ ชไมเคิล นาทีที่ 86 เจ้าบ้านหลังบุกหนักมาไล่ตีไข่แตกได้เป็น1-2 สำเร็จ หลังตีละมองคอสไปติดแนวรับทีมเยือน บอลเลยไปเสาไกลถึงเจมี่วาร์ดี้โขกตั้งให้กับฮาวิบานบอลเล่ด้วยซ้ายเบียดเสาเข้าไปอย่างเฉียบขาด